รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะคะ พี่ตัวนี้เป็นเดทผ้าลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าดีมากๆลูกค้าแต่งลูกไม้อย่างดีนะ ลูกไม้ด้านหน้านะคะ พี่แต่งอย่างดีเลย แล้วก็มีซับในด้านหน้าตรงลูกไม้เนื้อหนาให้อย่างดีค่ะ พี่งานเป็นคอปกงานป้ายอย่างดีนะคะ พี่บางตัวอาจจะป้ายหลุดนิดนึงนะเราแขวนไว้นานนะคะ ลูกค้าแต่ลูกค้าจะได้ไปนะ งานแพ็คทองอย่างดีเลย งานเป็นคอปกค่ะพี่แล้วก็กระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะ พี่แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ งานเป็นของสาวอวบนะ ลูกไม้แต่งแบบนี้ค่ะ พี่ด้านหน้าแต่งลูกไม้เนื้อดีเลย แล้วก็ซับในเนื้อหนาอย่างดีงานเกล็ดไขทรงอย่างดีค่ะ ส่วนด้านหลังนะพี่ผ้าลินินผสมฝ้ายพี่บอกเลยงานตัวนี้เป็นงานตัวแผงนะคะ ด้านหลังลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในด้านหลังนะคะ พี่ส่วนด้านหน้าแต่งลูกไม้เนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่และซับในตรงลูกไม้ให้อย่างดีเลย รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วค่ะ พี่ความยาวชุด 40 นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้เป็นชุดเดทนะ เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ พี่ทรงสวยมากๆตัวนี้นะคะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย พี่จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆทรงเขาสวยมากๆเลย รุ่นนี้ขอให้โปรพี่สำหรับลูกค้าที่กดติดตามช่องนะคะ พี่ปกติหน้าร้านเราส่ง3ถ้วนนะ วันนี้ขอให้โปรแค่ 249 เท่านั้น กับงานตัวนี้ค่ะ พี่เอาไปแค่ 249 นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสี พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะมันจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ พี่ตัวนี้สวยมากๆเลยหนูให้ปูแค่249เท่านั้นสีเหลืองทองนะคะ พี่ สีต่อไปนะคะ พี่ ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะ พี่กระดุมมุกอะสีเดียวกับตัวลูกไม้เลยแกะได้จริงทุกเม็ดนะ อกหน้าผ้า50 นิ้วความยาวชุด 40 นิ้วค่ะ พี่249เท่านั้นสีโอรสนะคะ พี่สีต่อไปถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นเขียวอมฟ้านะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะตัวนี้จะเป็นแดงเลือดหมูนะคะ อกหน้าผ้า50 นิ้วความยาวชุด 40 นิ้วนะคะ พี่249เท่านั้นสีแดงเลือดหมูนะสีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะ พี่มีส้มเดียวนะตัวนี้เรียกสีส้มชาค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ พี่ตัวนี้นะหนูให้โปรพี่แค่249เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทบอกเลยว่าผ้าดีมากๆแล้วตัวนี้คุ้มมากๆลินินผสมฝ้ายแต่งลูกไม้อย่างดีซับในตรงลูกไม้อย่างดีค่ะ พี่หนูให้โปรพี่แค่249เท่านั้น ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ พี่อกหน้าผ้าเขา50 นิ้วนะ ความยาวชุด 40 นิ้วค่ะ ทรงสุภาพปิดสักปิดเข่านะ ไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินค่ะ ให้แค่249เท่านั้น สีกรมค่ะพี่ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่เรียกว่าสีส้มชานะ มีส้มเดียวนะคะ พี่ตัวนี้เรียกส้มชานะ สวยมากๆเลยค่ะ พี่ตัวนี้ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ เป็นแดงเลือดหมูนะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะ สีนี้จะเป็นสีโอรสค่ะพี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวชุด 40 นิ้วค่ะ 249 เท่านั้นสำหรับลูกค้าที่กดติดตามช่องนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่สีนี้เก็บได้เก็บเลย สีเหลืองทองนะคะ พี่ตัวนี้นะหนูให้พี่แค่ 249 เท่านั้นค่ะพี่ผ้าดีค่ะพี่แล้วก็ทรงสวยมากๆตัวนี้หนูให้แค่ 249 จ้า